เพราะมีคำเขียนไว้ในพระคัมภีร์ว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่า เรามีชีวิตอยู่ตราบใดทุกคนจะคุกเข่ากราบเราและทุกลิ้นจะสรรเสริญพระเจ้าอันนี้พอโอเค อ่านลงไปอีกหน่อยฉะนั้นเราทุกคนต้องทูลเรื่องราวของตัวเองต่อพระเจ้า พูดอะไรไว้ก็ต้องรับไว้นะฮะ อันตรายไหมครับ ยังยังยังสุภาษิตบทที่สิบแปดข้อที่ยี่สิบเอ็ด ความตายและชีวิตอยู่ในอำนาจของลิ้นอุตา และผู้ที่รักมันก็กินผลของมันนะครับ นี่คือความตายและมีชีวิตเลยนะ อยู่ที่ลิ้นเลยนะ เพราะงั้นเวลาจะเผยหรือพูดอะไรไปอ่ะผมเลยต้องคำนึงแล้วตั้งสติก่อนพูดออกไปไงไม่งั้นงานเข้า มันกลายเป็นว่าทุกทุกคำพูดที่ผมพูดไปผมต้องรับผิดชอบคำพูดของผมเองกับพระเจ้าด้วยเหมือนกันไง อยากรู้อะไรที่มันแบบ โหดๆไหม ตรงนี้เลยนะสาธารณะด้วยในไลฟ์ด้วยนะครับ ถ้าผมเผยว่าคนนี้จะต้องแต่งงานกับคนนี้เนี่ย สบายแล้ว เมื่อกี้ข้างๆบอกว่าหมอดูนะฮะ ขอโทษนะครับ ฟังนะ หมอดูเขายังมีจรรยาบรรณเขาบอกว่าเขาไม่ดูว่าใครแต่งงานกันนะครับ เขาไม่ดูอย่างนี้เขาไม่ดูว่าใครเป็นคู่ใครนะครับเขาไม่ดูครับ ถ้าหมอดูดังๆนะมีจรรยาบรรณแบบดังๆนะเขาไม่ดูนะครับ โอเค แล้วการที่แบบเผยว่าคนนี้จะแต่งงานกับคนนี้แล้วจะดี happy เลย มันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่ท่านคิดก็ได้นะครับ แต่งปุ๊บ ตีกันบ้านแตกปั๊บ มีเยอะแยะนะครับ เพราะฉะนั้นผมเลยไม่อยากจะเข้าไป ในชีวิตของใคร เนาะ หรือจะพูดง่ายๆคือผมก็ไม่อยากกินเผือกกินมัน โอเค ถ้าปรึกษาเรื่องอื่นเรื่องอะไรเงี้ยมันก็พอโอเค แต่ถ้าใครรักกันชอบกันอะไรแบบอย่างเงี้ยผมก็จะดูแล้วผมก็จะคุยแล้วผมก็จะเตือนแล้วผมก็บอกตรงๆฟังก็ฟังไม่ฟังก็เรื่องของ อย่า ก็ถือว่าผมบอกแล้วไงก็แล้วแต่ บางคนก็มีนะฮะบอกว่าแบบอาจารย์เอ๊ะแต่คนนี้ใช่เลย ปั๊บเขาให้เรียบร้อยมะขามเทศบอกแล้วไม่เชื่อ ลอยนิดนึงเจอสักทองไม่เอาแล้วแต่เห็นปะ แล้วประเด็นคือคริสเตียนแต่งแล้วห้ามหย่าไง หย่าบ่ได้ ยาวๆกันไป ใช่ปะ เห็นปะ นี่แค่เผยเรื่องนี้ก็ขนลุกซู่แล้วนะฮะ ซึ่งผมไม่เผยผมบอกเลยไม่ต้องมาถาม จริง แต่จะเผยให้ชีวิตเจริญขึ้นเช่น พระเจ้าเรียกคุณให้คุณทำรับใช้พระเจ้าอย่างเต็มเวลาอย่างเงี้ย แต่แต่พระเจ้าต้องบอกผมก่อนนะว่าโอเคจะใช้เขาแบบเต็มเวลา บางคนยังสับสนเลยนะรับใช้เต็มเวลา แค่บางเสี้ยวเวลามันยังรับใช้ไม่ได้เลยครับ เข้าใจคำนี้ปะบางเสี้ยวเวลายังรับใช้ไม่ได้เลยแล้วจะรับใช้พระเจ้าเต็มเวลายังไงอะ ให้ยังไม่กล้าให้เลยแบบนี้เป็นต้น แรงไปไหมครับ ไม่แรงนะ ดุดันอย่าไปเกรงใจใครเลยไม่ต้องเกรงใจอ่ะพูดตรงนะครับ โอเคป่ะ เพราะงั้นไม่ต้องรอคำเผยอ่ะ ให้ตัวเองอ่ะเข้าไปหาพระเจ้าก่อน